จางอ๊กจองตำนานรักคู่บัลลังก์ อี พี ที่สี่ พระเอกเดินทางมาที่ค่ายฝึกหน่วยองครักษ์ลับของเขา โดยการทักทายให้โลกจำคือ บุกเข้ามาปะทะฝีมือกับฮอนมูพอหอมปากหอมคอ คนของมินยูจุงมารายงานว่านอกจากหญิงแต่งกายเป็นชายแล้ว นอกนั้นก็มีแต่สิ่งของธรรมดาไม่พบอะไรผิดปกติเลย พระเอกได้นำปืนมาให้ฮอนมูโดยบอกว่าเราจำเป็นต้องใช้สิ่งนี้ ทางด้านองค์ชายดงยุงก็ระดมกำลังคนค้นหานางเอกแต่ก็ไร้วี่แวว ตัดภาพมาที่นางเอกโชคดีลอยมาเกยตื้นที่โขดหินใกล้ๆกับค่ายฝึกหน่วยองครักษ์ลับของพระเอก นางเอกรู้สึกตัวก็ลักลอบแอบมาดูการฝึกทหารองครักษ์ พระเอกกำลังทดสอบยิงปืนแต่นางเอกที่หลบซ่อนอยู่เกือบโดนยิง ฮอนมูรีบไปคว้าตัวนางเอกออกมา นางเอกขอร้องฮอนมูว่าขอให้นางได้อยู่ที่นี่เพื่อออกแบบชุดเกราะ ฮอนมูไม่ไว้ใจ คิดว่านางเอกอาจเป็นไส้ศึก เมื่อพระเอกเห็นจึงช่วยการันตีให้นางได้ เมื่อพระเอกได้เห็นจึงช่วยการันตีให้นางเอกได้อยู่ที่ค่ายฝึกทหารองครักษ์ลับนี้ พระเอกบอกฮอนมูว่านางไม่มีพิษมีภัยเพราะว่านางไม่เต็มบาท นางเอกถูกอนุญาตให้อยู่ในค่ายฝึกเพื่อดูเหล่าทหารองครักษ์ตัวเป็นๆ แต่นางเอกต้องการสวมชุดเกราะด้วยตัวเอง เพื่อจะออกแบบชุดเกราะที่เหมาะกับการรุกและการรับ และจะได้คำนวณการเคลื่อนไหวต่อสู้ได้ด้วย ทหารคนหนึ่งจึงให้นางเอกยืมชุดสวมใส่ พระเอกเห็นว่านางเอกฝึกฟันดาบเก้ๆกังๆ พระเอกจึงช่วยสอน ทั้งสองได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ฮอนมูเห็นแล้วไม่ค่อยสบายใจนัก พระเอกจึงได้ชวนนางเอกไปล่าสัตว์ด้วยกัน จะได้เห็นของจริง นางเอกนั้นดีใจมาก แต่ระหว่างทางออกไปล่าสัตว์ พระเอกก็ได้แอบแวบมาพบคนตกปลาที่ฝ่าบาทเคยรับสั่งว่าให้พระเอกมาขอบทเรียนจากเขา ทางด้านนางเอกบังเอิญขี่ม้าพลัดหลงออกมาจากกลุ่มทหาร นางเอกเห็นดอกไม้ที่สามารถนำไปย้อมผ้าได้ นางจึงลงจากหลังม้าลงไปเก็บดอกไม้ จู่ๆโจรป่าที่จะมาจับม้าเผอิญเห็นนางเอกเข้า พวกมันจึงจับตัวนางเอกไป จังหวะนั้นพระเอกก็พบเข้าพอดี จึงช่วยนางเอกเอาไว้ แบบว่าให้โลกจำอีกแล้ว โจรป่าพูดว่านางคงสำคัญกับเจ้ามากสินะ เอาทองคำแท่งหนักหนึ่งบาทมาแลกตัวนางไป พระเอกไม่ให้ทอง แถมยังนำธนูออกมาเล็งไปที่พวกมัน แม้มันจะใช้ดาบจ่อคอนางเอกอยู่ ตัดภาพไปที่วังหลวง ฝ่าบาทป่วยหนักกระอักเลือด พระมเหสีตบหน้าด่าทอคนที่ดูแลฝ่าบาทที่ทำให้พระองค์ไม่สามารถเสวยพระโอสถได้ และสั่งให้คนไปตามตัวรัชทายาทกลับวังหลวงทันที ภาพตัดมาที่นางเอกพระเอกและกลุ่มโจร นางเอกตกใจที่พระเอกยิงธนูออกมา เฉียบมาก โดนแขนขวาโจรเต็มๆ แต่ก็สู้กันพลวัน มันพาตัวนางเอกขึ้นม้าไป พระเอกควบม้าตามไป จึงได้แย่งนางเอกคืนมาได้ นางเอกจึงโมโหพระเอกที่ยิงธนูออกมาทั้งที่ดาบจ่อคอนางอยู่ พระเอกบอกว่าข้ามั่นโหนกในฝีมือของข้ามาก นี่ข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้นะ ถ้าผีผลักล่ะ ดาบจ่อคออยู่แบบนั้น ท่านยังยิงออกมาได้ นางเอกงอนไม่ยอมขึ้นม้า พระเอกจึงได้อุ้มร่างนางเอกให้ขึ้นม้า แล้วเขาก็เดินจูงม้าพานางเอกกลับค่าย ทั้งสองก็เริ่มคุยกันดีๆ นางเอกบอกว่าพรุ่งนี้ข้าจะกลับแล้ว อยู่ต่อไปก็มีแต่จะก่อเรื่องให้เป็นภาระ พระเอกจึงได้ถามว่าเจ้าคิดว่าจะตัดเสื้อเกราะได้หรอ น่าจะได้ ไม่สิ ข้าต้องทำได้ นางเอกตอบอย่างมั่นใจมาก ทำไมเจ้าชื่นชอบการตัดเย็บเสื้อผ้าล่ะ มันเป็นความฝัน เมื่อผู้คนได้สวมใส่เสื้อผ้าที่ข้าตัด จะได้ไม่ต้องทนเหน็บหนาว หรือสวมใส่ไปพบคนรัก ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเสื้อผ้า คิดดูสิว่าจะมีความสุขขนาดไหน แล้วเจ้าบรรลุความฝันหรือยังล่ะ ยังเลย สักวันข้าจะตัดชุดที่ดีที่สุด แล้วถ้าเจ้าทำความฝันไม่สำเร็จล่ะ ข้ามีอาวุธลับในมือที่ทำให้ไม่ยอมแพ้ นางเอกกำมือขึ้นมาและแบออก แล้วก็บอกว่านี่คือความหวัง ข้ามีความหวังเป็นอาวุธ ข้ามีความเชื่อว่าถ้าเราพยายามสักวันความฝันก็จะเป็นจริง แล้วท่านล่ะ ความฝันของท่านคืออะไร ข้าเหรอ ข้าขอแค่ให้ชาวโชซอนไม่อดอยากก็พอแล้ว โห แม้แต่พระราชายังทำไม่ได้ ท่านมีความฝันแบบนั้นได้ยังไง มันก็ใช่อะนะ แต่ข้าก็แค่อยากทำในสิ่งที่พระราชายังทำได้ไม่ดีพอ ความฝันที่ยิ่งใหญ่มันก็ทำได้ยาก ข้าถึงได้มาที่นี่ไง เพราะว่าข้ามาปลอบใจตัวเอง ท่านมีเรื่องกลุ้มใจเหรอ ใครบ้างจะไม่มีเรื่องกลุ้มใจ เจ้าเคยคิดจะแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก ไม่เคยพบหน้าไหม ประเพณีในโชซอนแบบนั้นก็มีเยอะไป ข้าเลือกที่จะไม่แต่งดีกว่า หากจะทำให้หัวใจของข้าต้องปิดตาย แล้วพระเอกก็ได้ชวนนางเอกไปดูพระอาทิตย์ขึ้น พรุ่งนี้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับข้าไหมล่ะ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก ข้าจะบอกความฝันที่แท้จริงของข้า แล้วข้าจะบอกความจริงกับเจ้าว่าข้าเป็นใคร แม้ไม่มีคำพูดเอื้อนเอ่ย แต่ภาษากายเป็นอันว่าตอบตกลง แล้วพระเอกก็จูงม้าพานางเอกกลับค่าย ฮอนมูกับพระเอกก็ได้นั่งดื่มกันเบาๆ ฮอนมูพูดว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาชื่นชมดอกไม้นะพะยะค่ะ อะไรกันไม่ใช่สักหน่อย พระองค์แค่ล้อเล่นใช่ไหม หรือว่าหลงรักนางเข้าให้แล้ว จังหวะนั้นนางเอกก็มาได้ยินพอดี นางจึงแอบฟังทั้งสองคุยกัน เจ้ายังเหมือนเดิมเลยนะ แค่เห็นกำแพงร้าว เจ้าก็คิดว่าบ้านจะพังแล้ว ข้ามีมาตรฐานสูง คู่หมั้นของข้าต้องเป็นบุตรสาวเจ้ากรม หรือไม่ก็ต้องเทียบเท่าขุนนางชั้นหนึ่ง ข้าไม่มีทางสนใจหญิงชาวบ้านธรรมดาหรอก นางเอกเสียใจที่ได้ยินพระเอกพูดเช่นนั้น คันที่หยางกุลมาเชิญรัชทายาทเสด็จกลับวังหลวง เพราะฝ่าบาททรงพระประชวรอย่างหนัก พระเอกจึงได้รีบควบม้ากลับก่อน พระเอกบอกกับฮอนมูว่ารู้สึกผิดต่อนางเอกที่ไม่สามารถไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับนางได้ ตัดภาพมาที่วังหลวง พระเอกก็กุมมือพระบิดาเอาไว้ ฝ่าบาทจึงได้ถามพระเอกว่าการเรียนของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง สีหน้าพระเอกบ่งบอกว่ามันราบรื่น เมื่อฟ้าสางนางเอกก็จะกลับบ้าน โดยให้ฮอนมูตรวจสอบภาพวาดของนาง แต่ฮอนมูกลับบอกว่าไม่ต้องหรอก และเขายังบอกกับนางเอกว่า การเก็บเขาไว้ในใจเป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุด นางเอกจึงได้พูดว่า ท่านคงเป็นคนที่เห็นกำแพงร้าว แล้วก็คิดว่าบ้านจะพังสินะ ข้าเจอเขาไม่กี่ที ไม่มีทางที่ข้าจะเก็บเขาไว้ในใจหรอก เชิญเขาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นคนเดียวเถอะ ฮอนมูจึงตอบนางเอกว่าเขากลับไปแล้ว ดีที่เจ้าเข้าใจที่ข้าพูด นางเอกหน้าเหวอนิดหน่อย ทางด้านองค์ชายดงยุงและหางต่างก็เป็นห่วงนางเอก แต่นางเอกก็ได้กลับมาอย่างปลอดภัย ตัดภาพมาที่พระเอกและองค์ชายดงยุง องค์ชายดงยุงบอกกับรัชทายาทว่าโดนรอบทำร้าย โชคดีที่ไม่เป็นอะไร แต่เกือบทำให้คนคนหนึ่งต้องบาดเจ็บ หม่อมฉันจึงรู้สึกผิดต่อนาง ว่าแต่คัดเลือกรอบแรกผ่านไป พระชายารัชทายาทต้องเป็นอาวุธลับนะพะยะค่ะ องค์ชายดงยุงกล่าว อาวุธลับเหรอ มีผู้หญิงคนหนึ่ง นางบอกว่าตัวเองเป็นอาวุธลับ องค์ชายดงยุงจึงได้แซวพระเอกว่า ว้าว รัชทายาทเอ่ยถึงผู้หญิง นางเป็นใครกันนะ ช่างเถอะ เรื่องนี้เป็นความลับ เรามาคิดหาวิธีถอนรากถอนโคนพวกที่แฝงตัวทุจริตในระบอบการปกครองให้หมดไปดีกว่า ภาพตัดมาที่นางเอก ตอนนี้นางเอกเหนื่อยล้าอ่อนแรงมีไข้ขึ้น หลังจากพักรักษาตัวไม่กี่วันนางเอกก็ต้องลุกขึ้นมาตัดชุดเกราะ เพราะใกล้วันส่งเข้าประกวดแล้ว นางเอกใส่ใจในรายละเอียดเป็นอย่างดี คำนึงถึงน้ำหนักของชุดและการใช้งานที่คล่องตัวและมีประสิทธิภาพ นางเอกนึกถึงตอนที่ไปล่าสัตว์ พระเอกยิงกวางตายด้วยปืน คิดดังนั้นนางเอกจึงใช้มือทาบที่หน้าอกข้างซ้ายและนึกถึงอาวุธลับที่เรียกว่าความหวัง นางเอกจึงได้ปักอักษรคำว่าความหวังเย็บติดลงไปด้วย สวยงามมากเลยทีเดียว นางเอกจึงได้ใช้แผ่นโลหะรองไว้ที่หน้าอกด้วย เพราะอาวุธที่ร้ายกว่าดาบก็ยังมีปืน และแม้จะเจ็บปวดเพราะอาวุธหรือความรู้สึกมันก็เจ็บเหมือนกัน นางเอกคงหมายถึงอกหักนั่นเอง ฮางแปลกใจแต่นางเอกก็เปลี่ยนเรื่อง และบอกว่าเราต้องส่งเข้าประกวดในนามท่านลุง ข้าเชื่อว่าเราน่าจะได้รับการคัดเลือก วันคัดเลือกชุดเกราะก็มาถึง พระเอกมาเลือกเองกับมือ ชุดแรกก็ไม่ผ่านซะแล้ว ติดเหล็กไว้ซะเต็มตัว คงโดนเกราะทับตายก่อนพอดี ไม่ผ่าน ชุดนี้ก็ยาวเกินไป ใครจะไปยกดาบขึ้น ไม่ผ่าน อ้า ชุดนี้ไม่เลว ด้านล่างขยับได้คล่อง ป้องกันไม่เลว ผ่าน มาถึงชุดของนางเอก ชุดนี้ยาวเหนือสะโพก ช่วยให้ขยับได้คล่อง รองแผ่นเหล็กไว้ด้วย ป้องกันได้ดี ชุดนี้ดีที่สุด แต่พระเอกสะดุดตาที่ลายปักคำว่าความหวัง พระเอกจึงนึกไปถึงคำพูดของนางเอก ผ่านไหมพะยะค่ะ ต้องผ่านอยู่แล้ว และข้าจะทดสอบอีกที แล้วพระเอกก็ได้ทำการทดสอบเสื้อเกราะที่ผ่านการคัดเลือก ชุดเกราะชุดแรก ลูกปืนทะลุเป็นรูโบ ชุดเกราะของนางเอกเอาอยู่เพราะมีแผ่นโลหะ พระเอกชอบมาก จึงบอกว่าเลือกตัดชุดเกราะจากร้านนี้ ข้าจะประกาศผลหลังจากที่เสด็จพ่ออนุญาตแล้ว แล้วพระเอกก็ได้มาเข้าเฝ้าฝ่าบาทและพระมเหสี เพื่อจะทูลเรื่องการคัดเลือกร้านตัดชุดเกราะได้แล้ว หยุดพูดเหลวไหล แม่ได้เลือกร้านอื่นไว้แล้ว ใต้เท้ามินติดสินบนแม่มาเยอะ จำต้องตอบแทนเขาบ้าง หรือเจ้าจะเล่นงานแม่ ให้แม่ลงไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าประชาชี เสด็จพ่อพะยะค่ะ ฝ่าบาทก็ตอบว่าไม่มีทางเลือกอื่นเลย แค่นี้ราชสำนักก็อับอายมากพออยู่แล้ว แล้วจะให้พระมเหสีผู้ที่เป็นเสด็จแม่ของเจ้าต้องไปทำแบบนั้นได้อย่างไร พระเอกโมโหมินยูจุงเลือดขึ้นหน้า ข้าเคยบอกท่านแล้วว่าอย่าเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ มินยูจุงจึงสวนกลับไปว่า รัชทายาทก่อนขึ้นรับตำแหน่ง เคยปฏิญาณว่าบุญคุณของบิดามารดาต้องมาก่อนสิ่งใด ตอนนี้ถึงที่ต้องทำตามที่เคยปฏิญาณเอาไว้ พระองค์จะให้พระมเหสีไปนั่งคุกเข่าขอรับโทษท่ามกลางหิมะ เช่นนั้นหรือพะยะค่ะ ท่านพูดอะไรเนี่ย มินยูจุงจึงได้อธิบายต่อว่า จะพูดอีกอย่างก็คือกระหม่อมเป็นสมองพระมเหสีเป็นร่างกาย ถ้าหากจะเอาผิดกระหม่อม กระหม่อมก็พร้อมยอมรับ มินยูจุงนั้นเยาะเย้ยพระเอกว่าเอาเวลาไปสนใจเรื่องแต่งงานเถอะ พระเอกนั้นไม่พอใจถึงกับเหวี่ยงฟาดงวงฟาดงา ทางด้านจางฮุน ท่านลุงของนางเอกก็ได้แจ้งนางเอกว่าเราตกรอบ นางเอกถามว่าตัดสินด้วยความยุติธรรมหรือมีหัวประมูล จางฮุนบอกว่าเราไม่มีหลักฐานที่จะไปฟื้นฝอยหาหอกอะไรทั้งนั้น อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้ก็แล้วกัน นางเอกพลันนึกไปถึงองค์ชายบกซุน นางเอกจึงเดินทางไปหามารดา ก็ได้เห็นนายหญิงเจ้าของบ้านทั้งโขกทั้งสับแม่ของนาง นางเอกเสียใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จึงได้ชวนแม่ไปอยู่ที่เมืองจีน แต่แม่ก็ปฏิเสธเพราะไม่อยากมีชีวิตที่ถูกไล่ล่า นางเอกเสียใจเดินหน้าเศร้าออกมาจากบ้านหลังนั้นด้วยหัวใจที่ปวดร้าว ภาพตัดมาที่พระเอกที่ตอนนี้มานั่งเฝ้าพระบิดาที่ป่วยเรื้อรัง ฝ่าบาทบอกกับพระเอกว่าพ่ออยากเห็นลูกแต่งงานเร็วๆนี้พ่อจะเลื่อนงานแต่งงานเข้ามาให้เร็วอีกดีไหมพระเอกบอกว่าหม่อมฉันไม่สามารถอยู่กับหญิงที่รักไปจนแก่เฒ่าใช่ไหมพะยะค่ะ แล้วฝ่าบาทจึงได้เล่าเรื่องราวความรักของพระองค์ให้พระเอกฟังว่าในอดีตข้าปกป้องหญิงที่รักไม่ได้จึงส่งตรงไปอยู่ที่ไกลแสนไกลเพื่อปกป้องราชบัลลังก์ลีซุนเอ้ยการแต่งงานของเจ้ามันก็เป็นแค่เรื่องอำนาจและการเมืองฉะนั้นเจ้าสนใจได้เพียงเรื่องอำนาจของพระราชาเพียงเท่านั้นจงอย่าเดินซ้ำรอยข้าเลย ข้าง่วงแล้วเจ้าจะอยู่เป็นเพื่อนพ่อจนกว่าจะหลับได้ไหมพระเอกนั่งเฝ้าพระบิดาจนหลับไปแล้วเขาก็กลับมานั่งลูบคลำเสื้อเกราะที่นางเอกตัดส่งเข้าประมูลงานพระเอกใช้มือลูบไปที่คำว่าความหวังเขาชักสีหน้าเซ็งๆพร้อมพูดว่าความหวังงั้นเหรอ ตัดภาพมาที่มินยูจุงและคิมมันกีที่ตอนนี้นั่งดื่มสุราและคุยธุระกันที่หอนางโลมมินยูจุงบอกให้คิมมันกีไปกล่อมคนอื่นๆให้สละสิทธิ์ในรอบสองนี้เพราะจะเหลือแต่บุตรสาวของเขาคนเดียวคุณหนูมินอินฮอนที่ด้านนอกเกแชงได้ยินทั้งสองคุยกันนางจึงไปรายงานองค์ชายบกซุนจางหุนจึงได้วางแผนสกัดดาวรุ่งโดยวางยามารดาของคุณหนูมินเพื่อให้นางขาดคุณสมบัติ พอเมียตายมินยูจุงสั่งให้บ่าวในบ้านปิดข่าวอย่าให้คุณหนูมินรู้ แต่สาวใช้คนสนิทก็ด้านไปรายงานให้ทราบอยู่ดีคุณหนูมินจำต้องเข้าคัดเลือกเพราะบิดาสั่งและเปิดทางให้เรียบร้อยรอบสองเท่ากับรอบตัดสินเพราะเขาสั่งให้คุณหนูบ้านอื่นสละสิทธิ์คุณหนูมินเข้าคัดเลือกตามที่บิดาต้องการมินยูจุงมาพบพระมเหสีขอร้องให้เลือกลูกสาวของเขาจบในรอบนี้โดยให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยทีเดียว พระมเหสีก็ได้เบิกตัวรัชทายาทมาเลือกเมียด้วยตัวเองพระเอกจึงพูดว่าเหลือแค่ตัวเลือกเดียวไม่ต้องเลือกก็ได้มั้งแต่รัชทายาทก็ได้เบิกตัวคุณหนูคิมและใต้เท้าคิมมันกีซีรีส์ก็ได้ย้อนภาพกลับไปเมื่อตอนพระเอกไปทาบทามคิมมันกีถึงบ้านขณะนั้นคุณหนูคิมก็ได้แอบฟังพระเอกกับบิดาคุยกัน อำนาจไม่ใช่สหายจะแบ่งกันได้ท่านควรจะเป็นปากไก่ที่เล็กดีกว่าเป็นตูดวัวที่ใหญ่ไม่ดีกว่าหรอ รัชทายาทกำลังเสี้ยมให้กระหม่อมกับใต้เท้ามินแตกคอกันเช่นนั้นหรือจะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่เรียกว่าใช้หมาล่าเนื้อล่าหมาป่าฟังดูดีกว่านะ เช่นนั้นหากกระหม่อมตัดสินใจเป็นศัตรูกับใต้เท้ามินรัชทายาทจะเสียสละสิ่งใดพระราชาไม่ใช่คนที่ต้องเสียสละแค่ทำให้ท่านได้ในสิ่งที่ควรก็พอแล้ว เหตุใดรัชทายาทถึงเลือกกระหม่อม พระเอกจึงได้บอกเหตุผลนั้นกับคิมมันกีว่าฝ่ายใต้มีทั้งพวกหัวรุนแรงและประนีประนอมฝ่ายตะวันตกก็เช่นกันแต่ระหว่างท่านกับใต้เท้ามินข้าเลือกท่านที่อยู่ฝ่ายประนีประนอมมันจะเกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองในอนาคตด้วยคิมมันกีถึงกับมือสั่นจนพระเอกต้องช่วยลินน้ำชาเรียกว่าไปไม่เป็นเลยทีเดียวน้ำท่วมปากซะเดียวนั้น จังหวะนั้นคุณหนูคิมก็วิ่งเข้ามาขอให้บิดาช่วยให้นางได้เป็นพระชายารัชทายาทด้วย เพราะนางหลงรักรัชทายาทอยู่ เท่านี้ก็รู้เรื่องแล้ว ภาพก็ย้อนกลับมาที่การคัดเลือกพระชายารัชทายาท พระเอกเดินไปจูงมือคุณหนูคิม นั่นทำให้คุณหนูมินกินแห้วไปเต็มดอก รวมถึงมินยูจุงที่ฝันสลายพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา มินยูจุงถึงกับเก็บทรงไม่อยู่ และคิดในใจจนเสียงดังว่า รัชทายาทแม้พระองค์จะเลือกบุตรสาวของคิมมันกีก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนพระเอกก็มองหน้ามินยูจุงอย่างท้าทายและคิดเสียงดังในใจว่า แม้ข้าจะไม่มีตัวเลือกอื่นใด ข้าก็จะเลือกคนที่เลวน้อยที่สุด จบ อี พี ที่สี่